สวัสดีค่ะ หนูชัญญาค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวน้ำหอม Backarden จ้า อันนี้นะคะ
อัน
แล้วเดี๋ยวจะมาดมกันนะคะ นี่คือกลิ่น Over
The Moon
the Moon อันนี้แพ็กเกจสวยมาก กลิ่นสีก็สวยมาก ดมกันไหมคะ
อ่ะดม
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
อ่ะให้น้องดมหน่อย
กลิ่นหอมเหมือนเหมือนสบู่ที่หม่อมมาใช้เลย กลิ่นคล้ายมาก ทามือทามือ ให้ทาเหรอ
ย่า ทาได้ด้วย
กลิ่นก็หอม
หอมขนมด้วยนะอันนี้ขนม
ต่อไปอินกลิ่น orange นะคะ สีสวยมากแต่สีของน้ำตัวน้ำหอมมันก็สูงไหม
จะดูทาเอง
พอแล้วใช่ไหม พอจังอ่ะ อันนี้ก็ หอมนะคะ ทาลงไปเลย หาที่แมสก็ได้นะคะ แต่ต้องระวังเลอะปาก หอมมากเลยค่ะ
อ่ะตรงนี้ค่ะ
หอมมากแล้วตรงนี้ที่ทาไป ก็ตัวหอม ตรงนี้ก็ทาไปเป็นกลิ่น กลิ่นสุดท้ายนะคะเป็นกลิ่น summer ไม่สีสวยมีดอกไม้ กลิ่นก็หอม นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะทาก่อนนะ
ทาด้านนี้ทาด้านนี้ทาด้านนี้มันจะได้กลิ่นไม่ชนกันทาด้านนี้เป็นข้างเป็นข้าง
อ๋อ มันทาอีกข้างหนึ่งนะ
อ่าดมค่ะ
หอม
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ย
เป็นไงบ้างคะ
มันทา หอมมากเลย แล้วก็แถมสวยทำให้ผิวขาวเลยค่ะ
เก้า
อย่าลืมมาซื้อกันที่ Shopee มีทุกคนชอบกลิ่นไหน กลิ่น
หนูชอบกลิ่นไหนคะชัญญา
ชอบกลิ่น orange ค่ะ
ชอบกลิ่น orange นะคะ
เอ้ยมันมีกลิ่นหนึ่งเหมือนสบู่ของมาม่าหน่อยนะ
อันนี้ค่ะสีเขียว
อ่า ชอบกลิ่นนี้นะคะ สีเหลืองไม่ใช่หรอ
สีสีเหลือง
ชอบกลิ่นนี้นะคะ
กลิ่นที่ชัญญาชอบนะคะคือ
กลิ่น
Over the Moon ค่ะ
Over the Moon
อันนี้ชัญญาชอบ
สองสีนี้เดี๋ยวจะให้สรุปกับน้ำมนต์นะคะ อีกทีนึงดูสิว่าน้ำมนต์ชอบสีไหนมาก
อ่ะถ้า ไปซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่ Shopee Lazada หรือไม่ก็สแกน
สแกน คิว อาร์ Code
คิว อาร์โค้ดอย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ ถ้าสแกนเสร็จแล้วก็ซื้อได้ที่
Shopee
Shopee หรือ Lazada
โอเค
ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ bye.